มันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปหาวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่จนได้ข่าวในตำนานเขาเล่าขานกันมาว่า บนภูเขาสูงมันจะเป็นหน้าผาศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครก็ตามที่กระโดดลงไป แล้วพูดสิ่งใดจะได้สมปรารถนา แต่ว่าต้องกล้ากระโดดลงไปซะก่อน คราวนี้ชายคนนี้ก็เฮ้ยมีความหวัง มันก็เลยปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้โหปีนว่า กับเพื่อนสามคนรวมมันด้วยปีนปีนโอ้โหลากลำบากแค่ไหนก็จะไปเพื่อความใฝ่ฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอคนแรกพอไปถึงตรงหน้าผาปุ๊บที่นี่แหละหน้าผาศักดิ์สิทธิ์แน่นอน มันไม่คิดอะไรฝันมาตลอดชีวิตตัดสินใจ กระโดดลงหน้าผาไปแล้วก็พูดคำว่าซุปเปอร์แมนโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงกระโดดลงไปแปลงร่างกลายเป็นซุปเปอร์แมนบินไปเลย
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดน่าเหลือเชื่อมาก
เออ
ไอคนที่สองแบบเฮ้ยคราวนี้ก็กล้าแล้วอ่ามีคนเปิดละไอคนที่สองก็โอเค
ไม่ต้องกังวลละเออ
กระโดดลงไปปุ๊บพูดคำว่าสไปเดอร์แมนโอ้โหยิงใหญ่พิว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  ไปเลย ไอคนที่สามเห็นดังนั้นก็รีบเลยทีนี้ตื่นเต้นอยากเป็นมั่งแต่สะดุดเท้าตัวเองตกลงไปพูดไอ้เหี้ย